คือคือกันเนาะเอาพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อทีมงานประถมเด้อ เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ สิบบาทฝาเหลืองอมรินทร์ทีวีช่องสามสิบสี่ไว้หลายโตรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์รถแท็กเตอร์คู่ชีวิตเกษตรกรไทยพันธุ์แก่งจากอเมริกาผู้ร่วมเดินทางเคียงข้างไปกับประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ลานบุญลานบันเทิงตรงนี้ค่ำคืนนี้ประถมบันเทิงศิลป์คืนสุดท้ายปลายบุญสุดท้ายมือนี่ปีหน้าวันไหนมาเป็นปีเฮือนะอีเมลครับกราบนมัสการยาวๆไปยังพระเดชพระคุณครับหลวงพ่อพระครูครับในความเมตตาคณะกรรมการทุกท่านท่านกำนันผมด้วยอีกขอบคุณใหญ่ครับคณะกรรมการทุกๆท่านก็คือขอบคุณแม่ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจมือนี้พี่น้องมาให้ใจเอาบุญนำกันและกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณครับหลวงพ่อพระครู เจ้าคณะอำเภอจังหารครับจังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้ก็มาบุญน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูคือเก่าครับในความเมตตาจากพระเดชพระคุณทุกๆรูปปฐมบันเทิงศิลป์ลูกศิษย์ลูกหาครับได้มีโอกาสมาเอาบุญนำขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกชุดด้วยพี่น้องมาเอาบุญมือนี้ให้มีความสุขเบิ่งทีมงานประถมเด็กแน่จังน้อยว่าเป็นอย่างดอกพี่น้องครับเอาให้มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ค่ำคืนนี้แจ้งค่อยหนีจากกันเนาะอีเมครับมื้อไปบ่ไกลปันไดพี่น้องเอาเหรียญฮอดสองโมงดีพ่อนอมื้อไปซีสะเกตไถล่ะ
ไอ้นักมา น้องมาสองคนสู้ บางฟังโค ไอ้คงสิลืมนั่นแน่ นั่งหาคนซ้าย มีแวว
ฟังก่อนเด้อขน้อย
เอาเป็นหยังเดี๋ยวนี้กัดมันเลยล่ะกัดมันเลยล่ะ มันบอกให้แม่ร้องแม่กัดมันเลย
พาลองเพลงบ่ได้
เอามันเป็นหยัง
มันสิอาบัติขน้อย
เอาพระร้องเพลงซื้อกับสิอาบัติ
แม่นบุขา
โอ้ยผัดพาเซิ่งแม่ออกคือว่าอาบัติสัตว์
อยู่ใส่ตอนไหนย่ามใดมือได้
เอาช่วงบางนึงออกข่าวอยู่บึ้มบึ้มซ่องอมรินทร์ทีวีสามสิบสี่บ่เคยเบิ่งจักเทียที
อันมันแล้วถ้าโดนเราจะเก็บมาคิดขน้อย
อันเบ้าเลี้ยงบ่ดีสันดอกอันใดพระองค์ใดดีเขาก็ย่อมือสุดศอกอยู่
เออ
กัดมันไม่ได้
หยัง แม่นี่หยัง
สัตว์เลี้ยงคอย
โอ้ย
พระเอกนางเอกเขาพากันเลี้ยงหมาคอยได้เลี้ยงหมีแพนด้า ท่านเมื่อใดคอยขี้ข้านเลี้ยงคอยกันแบบใส่ลั่งไว้
เอามันแบบได้จริง
ว้ายแบบได้เลยเนาะมื้อนี้ขึ้นอยากเลี้ยงเขากับเป่ามันตัว
อ่ะ เนาะ
เออ
ทำบุญหรือยัง
ทำเรียบร้อยแล้ว
อันวัดพระธาตุภูจันทร์เท่านี้
บอสีสาเลียดมือขึ้นนี่
มือนี่ก็ต้องเห็นคือเอาคืนสุดท้ายคืนที่สาม
เอาขึ้นที่สามโดตี
สามแล้ว
โอ้ยกะย้อนเหม็นเงียวระเบียบแล้วเนาะคือ ถ้ามันบ่มีบังไปแล้วผู้ใดก็ไปทางใส่ตะขางกำแพงทาง
โอ้ยเจ้าจะไปนั่งดมของคนอยู่หันตี
บ้าข่อยนั่งมันนึงบ้าเงียวอันนี้คือหอมแต่สงสัยสิแม่นเต้าหยอง
<laughs> พี่น้องสิริว่าเพชรบุญอีกเด้อบัตรที่นี่ก็เป็นประเพณีอ่ะบักลาคอยโดดลงไปขาจีเก็บอาพี่ไตเติ้ลพัตเตอร์พี่ตั้มนะคะทีมงานพระเอกดาวรุ่งด้วยเนาะผู้ใดแน่โอมาไปแพ็กเกจมานอนบักลามาซอยๆกันบัตรที่นี่พี่น้องครับเฮ็ดบุญซุมือ
เออ
เฮ็ดดีเด้กินข้าวไล่คำทำบุญไล่ถือเอาฟังเหนียวไปลูกลาอีพออีแม่สามมือมือละร้อยคนวันละร้อยเนาะคุณแม่เนาะกะทีจะตุกปัจจัยมือละร้อยเติมหน้านอตลงมาลูกเอาซอยๆกันเอิญใส่ขวกใส่ลูกเต้านอตนอตอีแม่ผู้หนึ่งแล้วนอนรับอยู่นี่พวกร้อยพอยาบาทดู
เออ ไปพูดเอา
อย่าเนียนแม่อย่าเนียน
เพิ่นสิเสด็จแล้ว
ปุ๊บจะมาคนตีกันแล้วไม่ได้เตือนเตือนนี่เอาทำบุญให้อธิษฐานนี่พออีแม่เอ่ยอายพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะทำทานให้ปรารถนายกมือสาธุใส่หัวอธิษฐานเอาเด้อเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขาไก่เต้าผู้ใดจะถือหวยด้วยเบอร์กับอธิษฐานเอา
ต้องพระธาตุกูจานเฮาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ขอหยังได้อันนั้นเด้เพิ่นว่าแม่น
เอา แม่นตัว เอาซอยๆกันครับพี่น้องครับปฐมบันเทิงศิลป์ซ้ำลูกซ้ำเต่าและพิเศษก็คือเฮ้าสีเฮ็ดบุญและก็ตักบาตรใส่บาตรสุปีเด้
มืออื่นเศร้า
แมนครับจะตุปัจจัยครับที่ลงไปแค่ตอนนี้กะที่โฮมไปถวายอีพอดับซอแม่อิ๋วกะที่มีต้นผาป้าของชิมแม่ปฐมอีกต้นหนึ่งเด้เนาะ
อืม แม่นแล้วพอล่ำลาปั๊บเดินบ่อยพอท่านได้ล้างหน้าล้างตาใส่สุดเยี่ยมยุบยุบยุบไปพุ่นเลย
แล้วก็ไปถวาย ครับ เอาพี่น้องซอยๆกันพระครู่เจ้าคณะอำเภอสังหารกับมาบุญสุปีเพิ่นเพิ่นบอกผมอยู่
ว่า
อันมอมลุยจะจะฝ่าศึกเด้อถ้าไปเอากองผาป้าต้องการมื้อเศร้าเพิ่นใส่บาตรเจ้ากาทสันพร้อมเพิ่น
สุกไอ้สุกศีลพอท่านได้ได้ดอกครึ่งบวชเออใช่เป็นยาคู่ยาซ่าจักหน่อยก่อน
มันเป็นพระครู่พระแดวเจ้าจะเป็นนี่หยัง
ช่วงนี้เป็นพระพันโล่งอยู่
เอาซอยๆกันพี่น้องครับอ่าเฮ็ดหลายคนหลายใดหลายใหม่เฮ็ดเฮือนงามเฮ็ดบุญหลายเจอพ่อเป็นอย่างดอกแม่เนาะเอาสาธุน้ำกันครับปีหน้าเขาบ่ได้มาเป็นปีเฮ่อปีเฮ่อนี่สิบเอ็ดกุมภาอีพอกำนันคณะกรรมการที่สัญญาเรียบร้อย
ปีเว้นปีซะ
แม่นครับดีแล้วว่าว่าแต่ได้มาเอาบุญน้ำเนาะแม่เนาะ
แมน
เอาขออานิสงส์ในการทำบุญของคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านทุกวัดทุกว่าทุกสถานลานบุญจนหอดวัดพระธาตุกูจานเท่ามือนี่เมื่อนี้เห็นต้นผาป้าถวายพระธาตุกูจานครับถวายพระครูเราด้วยพระครูไม่ไปแดงของเนี่ยบอมบุยครับแมนครับเอาขออานิสงส์นะครับที่พี่น้องทำบุญจงส่งผลผลานิสงส์ให้กับพี่น้องจงเจริญในพระพรชัยทั้งสี่ประการนั่นก็คืออายุวันนะสุขภาลปฏิภาณธนสารสมบัติให้ลำลำด้วยด้วยอีแม่จึงไว้ด้วยเบอร์เดอบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุ
สาธุ
ไปบุญนำกัน อำนาจที่บารมีทิพย์ขององค์พระธาตุกุศลปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องประทานพรวิเศษให้พี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดอันใดบ่พ่อใดก็ได้เฮ็ดอันใดบ่พ่อมีก็มีย่อๆยิงยิง
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
เจ้าเด้อันเป็นข้าวเป็นข้าวยกเป็นน้ำเพลินเป็นข้าวเป็นข้าวมันบ่ดีเด้เสียเงินเสียคำเสียหน้าเสียตาคอยไล่สีเดี๋ยวนี้เด้บ่ได้บ่ได้ผ่าป้าบ่ได้ผ่าป้าได้มือเท่าหัน
ก็จังว่ามาล่ะแม่ออกเอ้ยเฮ้อ บวชมาปั๊บเรียบร้อยจังไหนจังนี่ตั้งแต่ข่าวพระก็ไม่ออกเป็นกัน
เออนั่นเห็นบ่
ก่อนแล้วว่าเป็นตายุคนละย่านที่เราได้ไปหาหมอดูให้เพิ่นดูดวงให้
เพื่อนว่าจังไดหมอดู
หมอดูเพิ่นเลยท่วงไปว่าห้วยหลวงพ่อเอ้ยจะบวชจังสี่เจ้าระวังไม่ออกสิมาหลอกเอาเงินเด้อเพิ่นว่า
เพื่อนว่าจังสัน
ข่อยโลดย่านว่าสั่น
อยากได้ออกชิมหลอกเอาเงิน
ย่านว่าสิหาเงินมาแตะใส่ให้เขาหลอกสั่นดอก
แล้วมีกล้าจะมาได้เลยเจ้าเจ้าเจ้าคือสิรู้ไปทุกเรื่อง
โอ้ยบ่ฮู้ได้ข่อยเลยเป็นผู้หาให้มัน
เป็นจังไหนอันซุมื้อนี่
โอ้ยสุขภาพก็ย่ำแย่ที่กันทุกให้สิเฒ่าแห้งมา
บ่ว่าเดี๋ยว
เออกินอีหยังก็บ่ค่อยได้ปวดเขียวว่าซั่นทอ
โอ้ยเขาตะแขวเขาตะแขว
เออมือบ้านเลยไปหาหมอให้เพิ่นถอนเขียวให้
โรงพยาบาลไหนล่ะ
โอ้ยโรงพยาบาลนี่นะครับเคลื่อนเกี่ยวเฮานี่นะ
หมอบอกมวนบ่
หมอเบาม้วนม้วนงามอีกต่างหาก
ทันตแพทย์เพิ่นเบามวนเพิ่นเบาไทยเบาลาว
เออเบาไทยเนาะคือมันมาตะกองเทพคุณ
ว่า จี้เพิ่นว่าจังได
ไปปั๊บจะก้อยหมอไปถามมามาอะไรครับหลวงพ่อพะนะ
เอาครับจังได
เออมาอะไรคะหลวงพ่อพุทธา
ไม่หมอกระเทยจีเนาะ
บอแล้วเนาะเออปล่อยกันมาโอ๊ยปวดเขียวมาถอนเขียวไปว่าจังสี่
เออมันถอนแขว
ว่าว่าจังสันไปไว้หมอก็ได้ว่านอนลงค่ะเดี๋ยวหมอจะดูให้เพิ่นว่า
เออ
นอนปั๊บจะไปเอาอ้าปากหน่อยหมอว่า
เพิ่นสิตรวจ
เออพออ้าปากจะปล่อยเขายังมาเคาะเขียวไปป้องแป้งป้องแป้งอยู่ขนาด
เออ
ปฏิถามก่อนจะได้ต้องถามมาจังสี่ไม่ดี
เพิ่นว่าจังไดหลวงพี่
ไอ้หลวงพ่อซี่ไหนพะนะ
น่าข้ามาถามกับบ่รู้อีหลีเนาะพี่น้อง
เออข่อยก็ว่าป้าหมอถามผิดหรือถามถือข่อยก็อึ้งไปน้อยหนึ่งอยู่เนาะหมอก็ยังถามมาต่ออีกอยู่ว่า
มาเถียง ก็เก่าหา
เออได้ยินไหมหมอถามพะนะ
เออ
ซี่ไหนพะนะ
เพิ่นมาถามพวกเก่าหันล่ะ
ข่อยก็ว่าในใจเออขันว่าข้าพาเลี้ยงสี่แม่มันข้าลงบาท
ค่อยว่าเจ้าเป็นแต่ซิกแล้วล่ะ
เป็นยัง
อันอันซี่นี่เนาะ
เออ
แค่เล่มไหนอันซี่ซี่เจ้านี่เนาะ
เอาเล็มแขวเขาเอิ้นซี่ติ
ซี่ไหน
โอ้ยประท่านโทษแต่ญาติว่ามือเอ้ยคือกับบ่ฮู้จักภาษาไทยเนาะเออก็สั่นเสเลียงหมีแพนด้า เมื่อนี้ว่าสิมาเปลี่ยนญาติเปลี่ยนโยมซะเด้
เรื่องใดขน้อย
สมัยสมืออยู่ตั้งแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้าน คนหนุ่มคนสาวลงกรุงเทพกรุงไทยมันมีแก๊งมิจฉาชีพออกอาละวาดอยู่ตัว
เออมันสิต้มตุนเอาโลด
เออหาต้มเอาเงินแน่มาในรูปแบบขายสลอกสลากขายเครื่องซักผอกซักผ้า
บอกพ่อบ้านประธานเมื่ออีพอกำนันอีพอผู้ใหญ่เฮาไว้เพิ่นดูแลบ้านเฮาดีเด้อ
เออเพื่อนผู้ใส่น่ะหือ
เดี๋ยวเอิ้นจักบาทว่าอีพอกำนันอยู่ไสเนาะบ้านเนี่ยเอ้ย
เออพ่อเพิ่นได้ประกาศบอก
เอ้ยเพิ่นได้บอกพี่น้องก็ไปเฮาผู้เฒ่าอยู่บ้านลูกเต้าเฮ็ดงาน
แม่น
มองฟ้าค่ำคืนนี้ฟ้าไม่เปลี่ยนสี มีแสงจันทรา มองดาวที่เกลื่อนฟ้าฟ้า นับร้อยลายตา พาใจหวั่นไหว คิดถึงที่เธอรักคิดถึงเธอมากคิดถึงกว่าใคร เธอนั้นอยู่แสนไกล จะเป็นอย่างไร เราน้อคนนี้
เอาเสียงหน่อยเลย พูดผิดจัง
เสีย
เสียงจังไหนมีแพนด้าเดี๋ยวนี้
เอาที่
จะว่าจะได้เป็นหมา
ว่ามันหมา
เฮ้ยมากัดขวาง
โอ้ยอากินพี่ปอบไม่ได้อบตไปขี่เรา
เอาแต่แค่จีกินเราเมาหัวเสียบเอาปัดมือนี่คือพอเห็นเมาวะ
เนาะ
โอ้ยเมาบ่ได้เมาบ่ได้
เป็นอย่างล่ะคือบ่เมา
หน้าที่มันรัดตัว
เป็นอย่างไรสัตว์
เอาอบตนั่นเบิดเวลาแล้ว
โอ้ยอย่ามาบอกสิว่าเบิร์ดยังไงเพื่อนเอิญอบตไฟอีเมขั้วเพิ่นก็ถามอยู่อันตานิดอบตไฟเล่ามาบอกเล่าถามอยู่อีเม
เบิดเวลาแล้วเดี๋ยวนี้รับตำแหน่งใหม่แล้ว
เป็นอย่าง
ว่าที่นายก
เราลงนายกได้อีหลีก็ได้ยินข่าวว่าอบตไฟเมื่อบ้านเราไปลงนายกได้อีหลีแม่
ใจเห็น
ได้แล้วเนาะ
อันนโยบายนโยบายเป็นยังไงก็ได้พี่น้องค่อยกล้าเรียกเอาอันนโยบายให้พี่น้องถ้ากูจานเขาฟัง
เพิ่นว่าข่อยเป็นคนเปิดเผยนโยบายก็เปิดเผยเพิ่นว่า
โอ้มันเลยมา
เออเพิ่นก็เลยมัก
อืมเอาเบาตรงไปตรงมานะเออเอาเบาเบาเบิ้ง
อืม อย่าลืม
มือหาเสียงเพลงรถแห่
อย่าลืม
อย่าลืม
เนี่ยมันคือลืมบ่
นโยบายท่านนายกท่านว่าที่ครับ
โอ้ที่ที่ที่เขาโฆษณาใส่รถนี่สิ
เอาไปไปดูดิ
อย่าลืม เข้าคูหากานายก ขอโอกาส สร้างปัญหาต่อ
ครับ
ก่อปัญหาใหม่ ไม่ใส่ใจกิจการ ความดีไม่เคยทำความระยำทำประจำโปรดเรื่อง เบอร์สี่สิบนี่ขอเบอร์พิเศษหน่อย
มันคือที่มาที่สิ
เอาคอยมักสี่สิบดีกรี
โอ้ก็เลยขอเบอร์สี่สิบ
มาขอบคุณพี่น้องทั้งคำเตือนจากพี่น้องทั้งเมืองยศสุนทรยาโสธรเฮา
ครับ
เอิ้นถ้าอบตไปอีเมียขั้วเฮาเพิ่นเอิ้นพี่อบตไปมือนี่ซื้อเต็มเต็มอ่านจักบาทแน่หลวงพี่
เออไม่ถ้าบัดนายกนายก
นั่นเห็นบ่
เออ
นายก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เขียนตัวหน่อยแค่
เอา นายกเพิ่นองค์กตบ่ท่านได้รับรอง
พระตะโดดเราก็น่าหลับล่อง
ค่าคดีกันอยู่
ข้าดีจัง
สัญญาว่าจะให้นี่นะ
เจ้ากะที่บ่เบิ่งดื้อลงอบตเป็นแปดร้อยปีแล้วสัญญาว่าสิให้มันผิดกฎหมายเจ้าสิเจอใบแดงใบเหลืองเพิ่นแล้วสัญญาหยังกับไผจ่ายเงิน
กับ กับเมียเจ้าของนี่ละ
จ่ายเงินเมีย สัญญาหยัง
สัญญาว่ากูสิเบิ้ลสอง
แล้ว คือบ่เบิ้ล
เบิ้ลจังไหนบักใบตายแล้ว
คุยซะ
แสนเสียใจใบเอ้ยใบ มันตายจ้ะ
อีหลีจี
เอาบ่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิรับรองให้เจ้าไงบ่เจ้าบ่ได้ให้เล่า
มารับรองไงหรอกคดีความบ่แล้วย่ำไหนมันไปถอนแจ้งความย่ำไหนอยู่แล้ว
พ่อเวทเด้อมา
พ่อเวก
ไปเอายาดีนะพ่อเวท
พ่อเวกบ่
เออ
แมนบ่ล่ะ
มากับพ่อผู้
ที่
ผู้แล้วเจ้าคณะอำเภอกังหารพ่อเวทเป็นโชเฟอร์ขับรถให้มากแล้วมี
โอ้พ่อเวกมีของวิเศษโอ้พ่อเวกกันตายด้วยกัน
บอกเลย
ใส่ได้ซื้อเต็มเต็มไปอ่านเบิ่งกันน่ะ
เอาอ่านบ่ได้รับรอง
โอ้ นี่ดิ
เลื่อนจากไปนับไปนั่งได้อยู่
นายกไฝทองหีบนอก
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันอ่านถือว่าหลวงพ่อเลยนี่
เอาบ่ถือจังได้เด็กน้อยอนุบาลเขาก็อ่านคือกันกับข่อยนี่ล่ะนายกไฝทอง หีบนอก
ชัดเจน
เอาหีบนอกหีบนอก
เอากันว่าหีบบ่ไม่ไหมมันเสียทิมใส่
บ่ไม่ไม่ยกพี่
นายกว่าที่คือบอกเอาบอกใหม่ๆมาใจหลังหอหีบครับ
โอ้ถือว่าเมื่อตาที่มันสุดแม่
เอาที่ไม่ไม่พี่สิบ้านจังใด
อยู่กับพี่จารณาได้ไหมล่ะเนาะ นิสัยอ่ะ วงบางนิสัยบังคับหนีมาข้างดังกูเนี่ย
จะมันเล่าน่าเกลียดครับเนาะ
วันนี้มาหาคนด้วยครับนี่ครับ
กราบขอบพระคุณเด้อปัจจุปัจจัยทายทาน
เอาจะว่าผู้ใดเอา
ขอบคุณขอบคุณมากินท่านน้ำ
จะว่าผู้ใดเอาเดี๋ยวจำลูก
เราพี่น้องเข้าเนี่ยละ
เลขาหลวงพ่อ
เออ
ตามประพูทางบ้านธาตุทางตำบลธาตุครับรัตนบุรี
สุรินทร์
ครับแมนวัดทุ่งสามัคคีครับ
นี่นั่งนี่ก็ได้
เออ
อ่ะใช่ครับ
หลวงพ่อพระครูบ้านธาตุมาแล้ว
ครับ
หลวงพ่อพระครูจังหัน มาอีก
อ่าเอ้ย
มาอีกนั่นน่ะบาปได้ไหม
เอามันบ่แม่นสติไอ้หีบนอกขนาด
บัวหีบนอกหีบนอก
เอาหีบหีบ
โอ้หีบนอก
หุ้ย
เดี๋ยวที่หลังไปเขียนไหม
เออ
ก็เห็นว่าดอกกูจ้างบ้านเบิดขวดไงนึงคนนี้
เอาจังสี่ซะสมมติว่าเจ้าได้เป็นนายกปั๊บเรียบร้อยเนาะเจ้าสิมีนโยบายปราบปรามยาเสพติดจังไดโดยเฉพาะยาบ้าบ้านเฮานี่หลายหลายค้ำเคลื่อนแก้วยาบ้าหลายคืออย่างเด็กน้อยติดกันว่าซั่นน่ะ
โอ้บ่มีบ่มีบ่มีคำเพื่อนแก้วบ่มียาบ้าข่อยรับประกันได้
เจ้ามั่นใจได้จังไดว่าค้ำเคลื่อนแก้วว่ามียาบ้า
ข่อยย่างหาซื้อจนปวดขาก็บ่ได้เลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีแก๊งมิจฉาชีพมันออกมาเลี่ยไล่อยู่บ้านเฮาเจ้าต้องจัดการปราบปรามมันจะได้เรื่องแก๊งเลี่ยไล่
โอ้ข่อยแก้ปัญหาแล้วเพิ่นมาบอกข่อยนั่น
แก้มาจังได
เขียนป้ายไปปักไว้ทางออกทางเข้าบ้าน
เขียนมาจังไหนนอ
ห้ามเรียอะไร
โอ้กันเขาเห็นป้ายปั๊บเขากับว่ากล้ามาทันที
มาเฒ่ามา
ดีมากเจ้ารอบคอบครับ บ้านแถวนี้เพิ่น ให้หน้าฝาทางไทยอยู่ดอก เดี๋ยวท่านนายก
ยังอ่ะ
นี่ตีเข้ามาเขมิ้นโอ้พยพ
มาจะใส่เนาะมันผ่านด่านมาได้ยังไงวะ
มามาขอมา โอ้ยลำบากแต่หน่อยมิแต่หาบแต่หามแรงหลังกองบ่ละละ โอ้สัตว์เนาะ
แต่ว่าเอียงมาลุ่มพุ่มพัวนะครับเอ้ยเอา
โอ้ ไปจังไหนมาจังไหนล่ะแม่ออก
เอา มันมันเสียงต้มตุ๋นคือเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าจะไปหาพระหาเจ้าถอดเกือบนะ
เออถอดแล้วไปยัง
เออกูจะขั้ววิหลี ด้วยตำดากมันแน่หลวงพ่อ
ก็ มันเหมือนเราใส่ผ้าบบุญอะไร
เอานั่งสักเกิน
โอ้ยจะขั้วเว้ย
เออ
บ้าพระพุทธกราบพระเออ้กราบพระพุทธ
เอา โอ ย อ๋อไหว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 
กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์
รับมาจะ
มันบ่แม่นไปนะ
รับมาจะ
มันบ่แม่นไปนะ
ไปไหนอีก
ป้ายข้างๆกันเขาเขียนไปว่าหมู่บ้านนี้ห้ามเรี่ยไร
โอ้ พวกฉันไม่ได้มาเลียไล่พวกฉันมาล่ำขอเขา
โอ้ยขอเขากับเรี่ยไรมันการเดียวกันล่ะ
คุณพ่อ อบต
นายกได้นี่
โอ้คุณพ่อนายก อันเลียไล่กับขอเขาไม่นั่นเดียวกันว่าเจ้าข้าผู้ซ้ำซ่องเรื่องกฎหมายบ้านเมี่ยง
โอ้ยมันก็อยู่ว่าเป็นทางเดียวกันนั่นบ่
เออคนก็ว่าจังสั้นละ
เออกันว่ามาขอมาขอนี่ก็ไปทางเดียวกัน
เดี๋ยว จะเรื่องมาสามคะแนนสุดท้ายลูกโดดนั่นทุกข่อยสามคนได้โดดให้เจ้าเจ้าจึงเป็นนายก
หลวงพ่อก็จะใจเขาล่ำจะเบี่ยงหลวงพ่อ
ให้ล่ำจังไหนมามาพี่จะเข้าก่อน
ใครล่ะนั่น
โอ้มาหา
มาหา
อาจารย์ใหญ่พูดหรือทั้งปาติวเฮา
โอ้ไปหาเพิ่นก่อนคนเพิ่นควักทั้งคนกับไปหา
ขอบคุณหลายๆเออเหมือนทุกคนล่ะครับทุกคน
เอา
จ้าถวายทุกคนมาเอามาเอามาเอา
ยางไปฟังผีก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้ อคุณผู้นำฝูงเฮา
มา เว่าหาอยู่หมู่บ้านนี่คุณผู้นำผมขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า มาเด้อขออาจารย์บัน
ขอบคุณขอบคุณครับ
ค่ะ
ใช่ล่ะ
โอ้โอ้
เอามาทั้งพี่สักก่อน
ไผล่ะนี่โอ้ยเป็นแม่นกูเอียงคือเวทีเอียงก่อนเดี๋ยวนี้กูยางเซ่ๆจัง
เวทีเอียง เออ
รถยางเป็นสีลมอยู่เรื่อยนี่
เออเวทีเอียง
เวทีมันเอียงตัวย้าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูน้ำ
ปากให้พ่อดิดบอกเอออย่าปากแห้งแล้วแล้วสิได้ยินว่าสิเอา
จ้า
บ่ได้ยินดอกคนมีกล้องวงจรปิด
ขอเด้อขอบคุณหลายๆผู้ให้ตังมากขอให้ลำลำรวยๆ
เออ
ซื้อเลขซื้อเบอร์ไก่ถึกรางวัลที่หนึ่งถ้ามากค้าขายไก่รวยไปนา
สาธุ
ซุ่มบ่ให้กันนั่งถูกทรมานอยู่หันละ
บ่ให้จังได้เพิ่นยังทำบุญทำทานไปแห้งแล้ว
เออ เพิ่นทำบุญแล้วดีตัวเพิ่นทำบุญพร้อมมานั่งเบิ่งเจ้าของพร้อม
ไอ้ว่าจังไหนก็ว่าเจ้าสิให้เขารับผู้สันติ
เออให้เขาล่ำซะกันว่ากันเนาะ
เอาเจ้ามั่นใจได้จังไหนว่าสามคนนี่เขาเรียกเจ้าเอา
เอา
อ้าว
เขาตัวเจ้าตี
พวกฉันก็ลงให้เล่านี่แหละสามคนเนี่ยเจ้าเบอร์สองแม่นบอก คอยกาเบอร์สองทั้งสามคนเจ้าได้เงินทุกคนนี่ละ
เอาผ้ากีใส่มึงเบอร์สี่สิบ
เอาเขาก็ว่าเบอร์สอง
เบอร์เบอร์สองแล้วมันครูต่อสู้เขาตัว
เอาเงินกูลงให้เขาเสย
อ้าวก็เป็นหยังดอกโอกาส
เอาผู้เจ้าก็ไปขายเป็นเงินคือเก่า
โอ้ยหลวงพ่อให้ล่ำซะถอพวกฉัน ล่ำไปกินไปอยากบ่มีไห้มีหน้าเกิดมากก็ล่ำขอเขามาแต่เป็นเด็กน้อย
บ่ได้ไปขายตัว
บ่ได้ไปขายป้าผ้าให้
เอ๊ะสมมุติเขาโลจักบาทเนาะ
อยู่ข้ามเกินแก้วเขาให้แปดบาทเขาว่าเป็นเขาร่วม
เอาจังที่ให้ล่ำกับให้ล่ำเถอะแต่ว่าเจ้าต้องล่ำมวนๆเด้
โอ้ยล่ำขอเขากันบ่มวนมาติกามาล่ำให้พี่น้องฟังเนาะมันไปขอย่ำเสามันยากเด้อล่ะ
สิไปล่ำมาเขมาขาข่อยบ่ให้ล่ำนะเอาล่ำบัดเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปล่ำเดี๋ยวข่อยโฆษณาออมบ้านจะเข้ากัน
ไม่อยากอยู่แล้ว
เออ
เด้อ
ก็โฆษณาบอกให้พี่น้องรู้จักตัวว่าหลินอยู่ไส
ผู้เฒ่าสิได้ฮู้ แต่สำหรับค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับที่บริเวณศาลาวัดบ้าน
มีสามพ่อโตอยู่บ่งวดงวดสีมานี่สามจังสีมาเด้
เอามั่นใจจังไหนว่าสามจังสี่มา
อุ้ยมือขึ้นนี่เล่นอยู่วัดหลวงพ่อใหญ่
ศีรษะเลียด
อีสแลดนี่ค่อยฝันดี
เออ ฝันจังไหนล่ะ
ฝันว่าอีรุ่นไปหน้าเขาได้ตีหาสาม
เอาตีจังไหนไปอีรุ่นไปหน้าซื้อ
เอารุ่นหาหน้าสามนี่
ขายบัวซื้อ
เอาแล้วไปเขา
แล้วแล้วเอาบัดนี้รับลูกเฮา
เอาล่ำมาเอาแค้นมาลูกละ
เอาฟังล่ำขอเข่าจังหน่อย
ก็แก้ลูก
ฟังล่ำเด้อพี่น้องเด้อเอาเนี่ยเอาเลียง
เออส่งคือระบัดนี่
อ้าว แล้วมึงมาขี่ข้านเลื่อนมนุษย์เขาแถบกลาเอ้ย แค้นแม่จะได้เป้าอยู่ใต้ห้านผุนจังหวะนี่แม่มาเป้าข้างๆแม่นี่แม่
โอ้ได้ยิน
พี่น้องเขาจะสิเดี๋ยวหัวมีมารับถึงตัวเนาะ
เออ
มึงที่ไปเป้าหลีกเป้าเสียงแมว หากินแม่มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยับไปจักน้อยมันอยู่ข้างแม่โพดมันเข่าหูแม่แม่ฟังหยังบ่รู้เรียง
อยู่ใกล้โพด
ห่างไปจักสามคืบนี่ลูก
สามเพิ่มสิ
เออ
หนึ่งสองสาม
นั่นละ
บักไหนบักนั่นเดี๋ยวบักนี้ก็ได้
นี่นี่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันตำศอกแม่นี่แม่เวลาแม่สิอ้าปากคอนเสียงมันก็บ่ได้สักตัวลูก
กระสาม
เพิ่มไปอีกจักเครื่องคือมึงสิตายติเดี๋ยว ตายหาพอ สีล่ำกับบ่ล่ำ อย่าถือสาลูกข่อยเด้อเด็กน้อยมันใจฮ้อน มันดีอยู่เด้แต่มันหนังเป็นคนใจฮ้อนคือลูกหลาแม่กราบขอโทษเด้อลูก บ่เป็นหยัง ไม่ดีดอกเอา เอาล่ำพอ เฝ้าเฝ้าล่ำถ้าเด็กน้อยอยากนอน
ตอนนี้เรารู้กันพูดได้
ศาสนายังบ่สิ้นในท้องถิ่นโลกาพี่น้องเอ๋ยประเพณีมีมามวลพาจัดตาม เมื่อนี้ลูกลูกหลานทีมงานการแสดงของ แซบแด่ศิลป์ศิลปินเศร้านา
โอ้
วาทศิลป์อินคอนเสิร์ต
โอ้มันเป็นแล้วแล้ว
เสนอหมอรับลืมตอบก่อนในท้องเรือง หยาดน้ำตาสาวกะเลียง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันผู้ใดรับบทเป็นสาวกะเลียง
เมียใคร
โอ้แต่เบื้องหน้ามันก็คือกะเลียงจังเม็ด
ไป
นี่มันคืออย่างหลวงพ่อ
กะลี
โอ้กะลีนายจังซี่กูบ่สีเด้อกู
เอา
เอา ห้องด้าลูกหลายผดเสียงไปแหบเอาเหล่าค่ายมากินมันกระดูก
เจ้าน่ะกินแต่เหล้าไข่คือมือเมาแล้วก็
กินมันจะเสียงดี
เอา ผู้ใดรักกินเหล้าหลวงพ่อรักกินเหล้าใครบอก
เอาละจังไหนก็เป็นพระเป็นเจ้าก็ว้ายจีเด้ตั้งพ่อหม้ออยู่นี่ว่าเป็นพ่อใหญ่นั่นที่กินน่ะนะ
เออ
เอา
พ่อใหญ่เจ้ารักกินเหล้าใครบอก
บ่ได้รักเลยซิมึง
เอาซิมซื่อๆก็สิเมาคักแท้
เสียงจังได
เอามันอยู่ในสายเลือด
อันนี้มันเหล่าค่ายสำหรับหมอลำคุณพ่อ
เออ
เจ้าสิไปกินหมั่วๆจังสันบ่ได้เด้อค่ะ
โอ้ยซิมเบิ่งเลยหรอกบ่หลายว่ามันเหล่าขอนแก่นหรือเหล่ายโส
มันรังแกหมอลำคักแท้ข่อยมีลูกมีผัวแล้วแม่
โอ้ขอพยาธิ
เมาเราเราจะไปหาจับหาบ่ายหมอลำจังสันโอ้ก็เป็น
เออนั่นแหละเรื่องพ่อ
เป็นยัง
เรื่องเงินเรื่องเงิน
โอ้ย ไอ้หมอลำไฟยิ่งลึงกันยุติ
แต่นี่น้อยข่อยไปที่บ้านกูจันนี่ล่ะข่อยไปเอาผัวบ้านอื่นข่อยได้ถูก แต่ว่าเรียนหนังสือน้ำกันยกเล่า
โอ้โหจักกัน
แก๊งเดียวกันเนี่ย
โอ้ย
ประวัติมันธรรมดานี่นี่
เป็นจังไงล่ะท่านนายก
ชุกกี้ถ้วยเดียวกันนี่สินี่
โอ้ยนอนจะเป็นมาจากนอนเจ้าไงก็พ่อละ จะเห็นเป็นทั่วที่จะเห็นเป็นทั่วที่ปะนั่นตัวเบิ้งเบิ้งแม่ เออ ไม่หนังอีกให้
จังสันแล้วกันสักแตกเราก็สิเมาหรือตัวเป็นหยังคือสี่ห้า
เรา
ว่ากับน้อย
มันดูถูกเนี่ยกูคัก สุกี้คนเดียวก็ได้สี่พะนะ คอยจีบมันที่แรกเนี่ยสามถ้วยมาให้เรียกว่า
กำลังแค่เนาะเขา
เขาเรียก
อีเอียงคำ
จ้าพ่อ
พอนี่บอกพอใจเป็นยิ่งนัก อยากให้มึงเอาผัว เอาผัวแล้วมาอยู่น้ำพอเรียกพอพอนะมือเถ่าแสดงแก่สามึงเอาว่าผัว
ลูกยังเป็นเด็กน้อยลูกก็ทำช่องเรื่องความรักลูกว่าเอาดอกพอ
มึงต้องเอา
ลูกว่าเอา
มึงสิเอาเอา
ว่าเอาจากพ่อ
บ่เอาตาย
พ่อ แม่ เอ โอ้ย แม่นอย่างของเจ้าก็ได้นี่ตู้ไข่กำลังลั่นแม่
โอ้ศูนย์เนี่ยนะ
ศูนย์จะไปจกล้มเขาจะสั่น
ขั้วห้องขั้วไห้เท่านี้ครับเพื่อสมบทสมบาทเนาะ
ผสมเนี่ยไหนคอยเล่นเป็นพรมันเป็นลูกคอยคอยบังคับให้มันเอาผัว
สีจ้างสีจ้าง
เอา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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
รักสอง
พ่อนายก อันเข้ามานั่งตู้ไข่เขาก็ได้สอบเดียวจะเพิ่มไป
โอ้ย
หาก่อน
เอามาแม่
โอ้ยมันยังหายากหาแค่มันจะได้สอบหนึ่งไหม
ป้า จะไปหารักเขาเขาจะสั่นไอ้ไปล่ำมากเขาเจ้าเละเอาให้ตี
บ่เพิ่นตากไปข้างทางตัวไอ้กวดเอามันมีเจ้าของ
เอาสมมุติเราข้างทางมันพวกผู้เจ้าดิ
เอามันมันมีเจ้าของมันอยู่ถนน
เจ้าก็สามแสนหาคือกัน
สามร้อยห้าสิบ
เอาก็กี่ถือ
มาจากภูเขา ลัยอนุดาสะใหญ่ คือแดนทิพย์ วิมานพวกข้ามาจากภูเขาหิมาลัยอนุดาสะใหญ่คือแดนทิพย์ วิมาน เป็นพญานาคมาจากภูมา น้องรักบัญชาการมาจากองค์อินทรา ให้เบาๆคาถาเริ่มมารักษาเบารังภาษ มา ผู้ฟ้าเมืองไทยเฝ้ารังขสัมมาให้อยู่คู่ฟ้า เมืองไทย แน่ไปกับพญานาคโขใหญ่สีสุโธนาคไทยหัวหน้าผู้นำรักษากำตะวันออกเฉียงเหนือสมนำเอาเรือสีน้ำเงินไก่เจ้าหันมาเบาสองพญานาคใหญ่ศิลวุฒนาคไทยไกลกันเกี่ยวนินยังบ่สิ้นศิลวุฒนาโคไก่เจ้าวันเกิดโตสองพญาเมืองไทยรักษาใบพระธาตุพนมยิ่งใหญ่ตะวันตกเฉียงใต้ทิศให้รักษา
สีหาชมพูเหลืองลางไงมุตตะประมุขนาคีนาโคเจ้าลิลาพระองค์สายประมุขสจานาโคสองพญายิโตละคุ้มตกเฉียงใต้ ที่สุดท้ายจากขวุฒนาโควากับพญาปัญจาที่ขวุฒนาโคเจ้าที่บ้านดังบอกตรงเชียงเนื้อตามมาบารมีแก่ข้าประชานั้นอยู่สบายเป็นโรคไล่พญานาครักษาซอยเหลือชาวประชา อยู่กินตกคือน้ำเอ
พอแต่เดินสาม ปู่ชาเจ้าเจติยา ด้วยศรัทธาอุป คุตเจ้าผู้แนบเน่าว่ามีอย่าง ขึ้นแห่แหนสมใด บารมีแผ่กวง ปวงคนใดสืบส่ง ที่ได้อัญเชิญองค์พระอุปคุตขึ้นจากแม่น้ำโขง แห่ไปประดิษฐานณที่พระธาตุพนมเป็นเวลาเจ็ดเปิด เมื่อครบกำหนดก็ที่ได้อัญเชิญองค์พระอุปคุตกลับลงสู่แม่น้ำโขงคือเก่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโต จะมหาเถโร ยัตถาเทวานารปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ